EP นี้จะเปิดแปลกประหลาดนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะแบบนั่งคุยกันและเป็นการให้ข้อมูลกับวันนี้ผมอยู่กับเซลล์ออมสินนะครับออมสินจริงๆแหล่งใต้เลยก็ได้นะ
ออมสินครับผม โอ้แหลงได้เลยเหรอโอ้สบายเลยครับลูกพี่มาร์ค
แหล่งใต้ได้เลย นะครับก็จริงๆทำไมให้น้องแหล่งใต้นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ที่ร้านมาร์กนะครับเพราะว่าที่ร้านเราจังหวัดภาคใต้ออกได้ไหม
ได้ครับ
อยู่เหนือออกได้ไหม
ได้ครับ
อีสานออกได้ไหม
สบายมาก
ตะวันตกออกได้ไหม
ได้ครับ
ตะวันออก
เฉียงเหนือเฉียงใต้ได้หมดเลย
จะกี่องศาจะทะแยงอะไรออกได้หมด
อ๋อได้จัตุรัสยังได้เลยครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้ออมสินจะมาให้ข้อมูลก่อนที่จะพาชมรถนะครับ จะพามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพอะไรครับออมสิน
รัฐวิสาหกิจครับผม
รัฐวิสาหกิจนี่ยกตัวอย่างหน่อยว่ามีอาชีพอะไรบ้างเผื่อเขาไม่รู้
ก็อย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการบิน
การบิน
ท่าอากาศยานธนาคารออมสินครับผม
ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่มั่นคงมากๆนะครับ
ใช่ครับ
และกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่ธนาคารเรียกร้อง
อยากได้
อยากได้แล้วก็ผมเชื่อว่ากลุ่มนี้นะครับมีศักยภาพมากพอที่จะออกรถสักคันหนึ่งและเป็นหนี้ดีต่อธนาคาร
ใช่ครับ
เพราะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาให้ข้อมูลเลยนะครับ เอกสารที่ใช้ก่อนจะพาดูรถเลย เอาข้อมูลก่อนเลย จะได้เป็นการเตรียมตัวในการที่ว่าพอเห็นรถหลังจากนี้แล้วซื้อรถเลย
ชอบเลยเตรียม3อย่างนี้มีได้แน่นอน
โอเคมีอะไรบ้างครับ เอกสาร
1ครับบัตรประจำตัวข้าราชการ 2ใบประกอบวิชาชีพนะครับและ3นะครับหนังสือรับรองเงินเดือนใช้แค่3ตัวนี้เท่านั้นครับผม
ครับผม เอกสารแค่3ตัวนี้นะครับ เพียงแค่คุณเตรียมไว้ให้เรานะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ รอสักวัน2วัน เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เดินทางเข้าไปถึงบ้านคุณเลย
ครับผม
เข้าไปเซ็นเอกสารให้ใช้เวลาในการอนุมัติทั้งหมดกี่วันนะครับ หลังจากเซ็นเสร็จ
มันจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันครับแต่บางเคสก็อนุมัติภายในวันเดียวเลยครับ
ครับผม ไวมากๆนะครับ อาชีพนี้นะก็คือแค่ส่งเอกสารเข้าไปนะครับ ทางระบบในกรุงเทพเขาก็จะตรวจสอบ อาจจะมีการโทรหาที่ทำงานนิดนึงนะครับ
นิดเดียว
ก็รับสายก็จบอนุมัติมาได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็จะเป็นสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตคือไม่มีสินเชื่ออะไรมาก่อนเลย
ครับผม
ไม่เคยค้ำหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่เคยมีเครดิตส่งตรงส่งดีอย่างน้อย1ปีขึ้นไปแต่ลูกค้าแบ็คลิสต์ออกได้ไหม
ดี 1 ปี 12งวด ยังออกไม่ได้ครับผม
ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับ ลูกค้าแบ็คลิสต์ก็ยังเป็นกลุ่มที่ธนาคารยังไม่รับเข้าเงื่อนไข ก็อาจต้องใช้คนซื้อแทนไปก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งรัฐวิสาหกิจที่เป็นลูกค้าเราที่ออกเยอะๆก็จะมาออกรถในกลุ่มไหนบ้างครับออมสิน
ก็จะเป็นกลุ่ม SUV รถยุโรปเป็นรถที่เป็นรถครอบครัวคันใหญ่ๆ
ครับ
SUV HRV CRV ก็มีเหมือนกันครับ
ครับผมก็สิ่งหนึ่งที่มาร์กอยากจะบอกเลยก็คือเรื่องของคุณภาพรถที่ร้านเรากว่าจะมาพร้อมขายนี่ผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างครับน้องออมสิน
โอ้มีการตรวจเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องดูแลให้หมดเลยครับผม
ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่คนซื้อเลยผ่านประสบการณ์มามากกว่าหลายสิบปีนะครับในการเลือกซื้อรถตรวจสอบทุกจุดตรวจสอบเสร็จเอากลับมาเนี่ยก็จะมีช่างประเมินอีกหนึ่งรอบ
ครับผม ใช่ครับ
หลังจากช่างประเมินเสร็จเนี่ยก็จะเข้ากระบวนการเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการการปรับแต่งสีปรับแต่งบ้างเพราะว่าการใช้งานของรถมือสองเนี่ยมันต้องเกิดริ้วรอยบ้างเป็นธรรมชาติแต่ว่าของที่ร้านเราเนี่ยจะไม่เอาริ้วรอยที่เป็นริ้วรอยหนักเข้ามาก็สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาพาชมรถกันดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ ชม ได้เลยครับ
มาโอเคเดี๋ยวพาไปชมรถด้านหลังกันดีกว่านะครับที่ร้านเรานะครับมีรถอะไรประมาณไหนและมีสินค้าทั้งหมดกี่คันครับออมสิน
น่าจะ 108 คันนะครับถ้าจำไม่ผิดในตอนนี้
ประมาณ100ต้นๆนะครับชั่วโมงนี้อยู่100ต้นๆซึ่งแบ่งเป็นรถอะไรบ้างครับออมสิน
ประมาณ 100ต้นๆดีกว่า ก็จะมีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวนะครับผมหรือแม้แต่รถยุโรปเราก็มีให้ครับผม
รถยุโรปก็มีให้นะครับลูกค้าที่เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นอะไรสามารถเข้ามาเลือกชมกันได้โอเคส่วนด้านหลังของผมที่จะเห็นเยอะๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าร้านของเรานะครับจะเน้นหลักไปที่แบรนด์ Toyota Honda สำหรับรถเก๋งนะ2แบรนด์นี้เยอะมากๆตั้งแต่เครื่องยนต์เล็กๆนะครับ
ได้
1,200 ซีซีได้แก่รุ่นอะไรบ้างครับออมสิน
ก็จะเป็น Toyota Yaris นะครับมีให้ทั้งตัว a t i v หรือว่าจะเป็นตัว Hatchback นะครับผม
ใช่มีให้เลือกเยอะมากๆหรือลามไปขั้นเครื่องยนต์ 1,500 อย่างเช่น Vios มี Toyota Vios ก่อน Honda City Honda Jazz นะครับมีให้ตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทักมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลรถได้ป่ะว่ากันต่อเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหญ่รถสไตล์ผู้บริหารหรือว่ารถหนุ่มใหม่ไฟแรงอย่าง
อ่า ครับ ครับผม
Honda Civic Honda Accord มีตัวเลือกให้เลือกชมเยอะมากๆเลยเราไปว่ากันต่อของที่ร้านเราเนี่ยมีการรับประกันอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับออมสิน
ครับผม คือถ้าเป็นรับประกันของร้านนะครับที่ร้านเนี่ยจะมีอู่ให้และที่สำคัญเรารับประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์นะครับผมรับตั้งแต่6เดือนจนถึง 10,000 กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
โอเคครับ ดูรถยนต์มือสองไม่เป็นแล้วก็เห็นแล้วก็กลัวมากแต่จะไปออกมือหนึ่งก็คิดว่าค่างวดมันสูงเกินไปและยังต้องใช้เงินดาวน์อีกต่างหากมีอะไรอยากจะฝากบอกลูกค้าบ้างครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือการซื้อรถยนต์มือสองนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดก็คือสามารถหาข้อมูลในสื่อออนไลน์ได้หรือจะซื้อกับเพจหรือว่าช่องทางที่เชื่อถือก็ได้อย่างคุณมาร์กเนี่ยครับดูในเพจดูในรีวิวดูในคนที่มาคอมเมนต์ครับว่าได้รถดีไหมมีบรรยากาศการปล่อยรถให้ชม
ครับ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดู feedback ได้นะครับว่าที่ร้านเรานะครับมีการส่งมอบลูกค้าต่างจังหวัดยังไงทำไมลูกค้าหลายๆคนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนการซื้อรถโดยที่ไม่เห็นรถ
จริงครับ
เยอะมากๆแล้วเราก็ทำการส่งรถหน้าบ้านถ้าลูกค้าทำเอกสารเสร็จเอารถไปถึงหน้าบ้านแล้วไม่ถูกใจไม่ต้องรับทางเราไม่มีคิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไม่ถูกใจไม่ต้องรับพาไปดูรถด้านหลังกันบ้างนะครับเฉพาะรถเก๋งอย่างเดียวต้องมี 50-60 คันมีให้เลือกเยอะมากๆเลยลองสังเกตดูรถด้านหลังก็จะมีตั้งแต่รถปีใหม่ไม่น้อยสภาพดีการใช้งานที่ผ่านมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองออมสินช่วยแนะนำทีครับสำหรับอาชีพรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันค่อนข้างมีหลากหลายตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแต่ละกลุ่มฐานเงินเดือนเนี่ยควรที่จะออกรถประมาณไหนบ้างครับ
ผม ใช่ครับ ก็ออกรถตามการใช้งานนะครับสำหรับอาชีพที่อาจจะต้องลงตรวจพื้นที่บ่อยๆก็อยากจะแนะนำเป็นรถที่มันกว้างขึ้นนั่งสบายขึ้นเครื่องยนต์ซีซีสูงขึ้นครับ
ซีซีสูงขึ้นอย่างยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับว่า
อย่าง Toyota Vios อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็น SUV HRV ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานครับในกรณีที่ต้องพาลูกน้องไปด้วยหรือมีงานเอกสาร
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วนอกเหนือจากกลุ่มนี้ผมจะบอกเลยว่ารถกระบะเรามีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆอย่างที่น้องออมสินบอกเลยว่าถ้าหลายๆคนทำงานเนี่ยแล้วต้องมีการออกนอกต่างจังหวัดเยอะแน่นอนครับยานพาหนะเนี่ยรถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยจะหารถสักคันหนึ่งต้องมั่นใจนะครับว่ารถออกเดินทางต่างจังหวัดแล้วรถต้องไม่เสียเพราะว่าถ้าไปเสียกลางทางเนี่ยมีโอกาสมากมายนะครับความเสี่ยงอย่างเช่นขับทางกลางคืนอาจจะทำให้มีตกข้างทางได้นะครับทำให้เสียหลักในการขับขี่ได้ก็ต้องระวังเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรถที่เหมาะหนึ่งเลยก็คืออาจจะเป็นรถคันใหญ่ซีซีเครื่องใหญ่นิดนึงเพื่อให้รถไม่ปลิว2อาจจะเป็นรถยกสูงอย่างเช่นรถกระบะคันนี้เราเดินผ่านพอดีเลยก็จะมีอย่างร้านเราเนี่ยยกตัวอย่างเลยคันนี้ก็เป็นรถปีใหม่การใช้งานน้อยๆอย่างเช่นรถ
ใช่ครับ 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 ครับผม
Toyota Revo 4 ประตูคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นโฉมปัจจุบันป้ายแดงราคาออกเกือบล้านส่วนลดไปแล้ววันนี้นะครับมากกว่า 300,000 บาทรถใช้งานแค่เพียง 3-4 ปีเท่านั้นเองแต่จะเป็นรถ SUV อย่างที่ออมสินบอกสำหรับผู้ที่เป็นรัฐวิสาหกิจแต่ว่าตำแหน่งสูงแล้วออมสิน
ครับผม
มีรุ่นไหนแนะนำบ้างครับ
ก็อย่างส่วนตัวที่ผมชอบเนี่ยจะชอบเป็น Honda Accord ครับเพราะมันให้ความรู้สึกว่าเรียบหรูครับผมแล้วก็ดูแลก็ง่ายครับ
ครับ แน่นอนครับด้วยความที่หน้าที่การงานสูงส่งก็อาจจะต้องมีเรื่องของยานพาหนะยานขับขี่ที่ทำให้ส่งเสริมไปด้วยซึ่งก็จะสามารถทำให้เข้ากับสังคมได้ดี
ครับผม ใช่
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนยอมรับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าตำแหน่งสูงแล้วรถจะเป็นที่ไม่ใช่นะครับเพียง
แค่ส่งเสริม
แค่ส่งเสริม ซึ่งถ้ามีกำลังส่งผมก็แนะนำเลย ด้านหลังเราเองเนี่ยก็จะมีรถ Honda CRV ให้เลือกหลายรุ่นหลายสีเลยนะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่กำลังที่ติดตามอยู่จะเห็นหน้าเพจของเราให้เลือกเยอะมากๆ
ครับผม
โอเคครับว่าวันนี้เราพาเห็นคร่าวๆรถอยู่ด้านหลังเราสำหรับใครนะครับที่เห็นผ่านไปผ่านมาจริงๆ นอกเหนือจากรัฐวิสาหกิจก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ ซึ่งอย่างที่น้องออมสินบอกไปเลย ว่าที่ร้านเราเนี่ยมีการรับประกันหลังการขายค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนี่เราจะดูแลลูกค้าอย่างไรดีครับ
ก็คือมีบริการดูแลให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดสัญญาหรือมีการเอารถไปให้ชมกันนะครับผม
โอเคถ้าไม่เกินสัก 200 กิโลเมตรเนี่ยทางร้านเนี่ยยินดีตกลงรายละเอียดเรียบร้อย
ใช่ครับ
สามารถขับรถให้ไปดูถึงที่บ้านทำเอกสารถึงที่บ้าน แต่ถ้าไกลกว่านั้นมาขออนุญาตก็คือขอเช็คเครดิตก่อน ขอดูเอกสารก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยว่ากันว่าเรื่องรถจะยังไงต่อ แต่ทางร้านของเราคำว่ารับประกันหลังการขายเนี่ยไม่ใช่ดูแลแค่ที่ร้านอันเดียวสำหรับลูกค้าทางไกล เรายังดูแลผ่านศูนย์ให้อีก 1 ปีหรือ 35,000 กิโลผ่านศูนย์ชั้นนำทั่วประเทศ
35,000 โล
คุณซื้อแบรนด์อะไร คุณเอาเข้าศูนย์นั้นปี 1 ปี 35,000 กิโลนี่ครับคือความปลอดภัยและก็ความไว้เนื้อเชื่อใจในการออกรถยนต์มือสองเพราะฉะนั้นแล้วการออกรถยนต์มือสองไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอย่างที่คิด ฝากวิธีช่องทางการติดต่อไว้หน่อยครับ
ครับผมสามารถทักเข้ามาใน Facebook หรือจะเป็น LINE แอดของร้านก็ได้นะครับตามที่ขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือข้างล่างนะครับและที่สำคัญร้านเพจของร้านรถยนต์มือ2 My Good Car 99 สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับมีบริการทักตอบกลับ 24 ชั่วโมงครับผม
เห็นน้องออมสินแบบนี้นะครับ ตอนนี้น้องยังเรียนอยู่เลยแต่น้องก็ขยันอดทน
ครับผม
ไปหาความรู้
ครับผม
มากๆ ก็ยังไงก็ฝากน้องออมสินไว้ด้วย เพื่อที่ว่าจะได้ส่งเสริมน้องให้น้องเก่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้น ฝากลูกค้าภาคใต้นิดนึง
ก็พี่น้องภาคใต้คนไหนนะครับหารถยนต์ใช้งานมือสองคุณภาพจากทีนึงครับทีนี้ผมการันตีเลยครับคนไทยพูดแล้วจริงครับผม
คนใต้นะครับพูดจริงใจจริง จริงใจทุกอย่างใครที่สนใจนะครับอย่าลืมฝากน้องออมสินไว้ด้วยแล้วสำหรับ EP หน้าจะเป็นอาชีพไหนข้อมูลแบบใดนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาเพื่อที่ว่าถ้าอยากได้ข้อมูลก็ติดต่อไว้ผมได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามารวบรวมแล้วมาทำวิดีโอดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมใครสนใจรถยนต์มือสองอย่าลืมติดต่อพวกเรามาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ